สวัสดีครับ ผมนายสาธิต ทองขาว ผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาอำเภอทุ่งใหญ่ ขอแสดงวิสัยทัศน์ PEA ทุ่งใหญ่มุ่งมั่นให้บริการตอบสนองความต้องการของลูกค้า สร้างความพึงพอใจทางด้านคุณภาพและบริการด้วยความรวดเร็วและยืนหยัดการเป็นศูนย์ราชการสะดวกสืบไป ครับ เราจะทำอย่างไรในการให้บริการในยุคปี 2022 เพื่อสนองความต้องการของลูกค้าโดยการนำระบบบริการที่ทันสมัย พร้อมให้บริการในยุคดิจิทัล 1. PEA บริการทางออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชัน PEA Smart Plus ในรูปแบบ One Touch Service เพื่อเป็นการลดการเผยแพร่ระบาดป้องกันการติดเชื้อโควิด-19 ผู้ใช้ไฟฟ้าไม่ต้องเดินทางมาติดต่อที่สำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค โดยสามารถตรวจสอบข้อมูลต่างๆ ผ่านสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตด้วยตนเอง เราจะตรวจสอบอย่างไรบ้าง 1. ตรวจสอบค่าไฟฟ้า 2. ชำระเงินค่าไฟฟ้าผ่านบัญชีธนาคาร 3. แจ้งไฟฟ้าขัดข้อง 4. แจ้งข้อเสนอหรือข้อร้องเรียน 2. PEA บริการต่างๆ ผ่านสายด่วน กฟ. 1129 PEA Call Center 2.1 ให้บริการแจ้งเหตุการณ์กระแสไฟฟ้าขัดข้อง 2.2 ให้บริการสอบถามข้อมูล 2.3 ให้บริการรับเรื่องร้องเรียน 3. ถ้าหากลูกค้ามาติดต่อขอใช้บริการที่สำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค มีบัตรประชาชนใบเดียว สามารถที่จะมาใช้บริการได้ ครับ ความคาดหวังของลูกค้าที่มาใช้บริการ PEA ทุ่งใหญ่ ทำอย่างไรให้เขารู้สึกประทับใจในการกลับไป โดยการสร้างวัฒนธรรมขององค์กร ใช้ความรู้สึกของลูกค้า จงให้บริการลูกค้าเสมือนหนึ่งเราเป็นผู้ใช้บริการ ทำให้เขารู้สึกประทับใจในการกลับไปครับ 1. ใส่ใจต่อลูกค้า จงเข้าใจไปนั่งในใจของผู้ใช้บริการแล้วให้บริการเกินความคาดหวัง 2. การสร้างความประทับด้วยรอยยิ้ม ยิ้มแย้มแจ่มใส สร้างความเป็นกันเอง มีความต้องการอย่างไร สนองตอบอย่างนั้น 3. มีจิตสำนึกในการให้บริการครับ PEA ไม่ได้เป็นเพียงแสงสว่าง แต่ยังช่วยสร้างโอกาสในการให้บริการด้านวิศวกรรมครบวงจร ตั้งแต่การให้คำปรึกษา วางแผน ออกแบบ ก่อสร้าง ติดตั้งและบำรุงรักษาระบบไฟฟ้าด้วยทีมงานมืออาชีพและเครื่องมือที่ทันสมัย พร้อมความมุ่งมั่นที่จะให้บริการที่มีคุณภาพ น่าเชื่อถือ มีประสิทธิภาพที่ดีที่สุด เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าให้เกิดความพึงพอใจสูงสุด ทั้งด้านคุณภาพและบริการครับ ครับ ขอบคุณครับ